อุ้ย
ก็คือเราได้10หยวนแล้วถ้าตรงเนี้ยขึ้นว่าชนะหมดเราก็ได้อีก10หยวน
โห เราแจ็คพอตแตกหนึ่งอันเราแจ็คพอตแตกหนึ่งอัน
พูดถึงเรื่องเมืองจีนและ QR Code นะคะ สังคมไร้เงินสดก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เฟื่องว้าวมากๆเหมือนกัน ไปเจอเครื่องซื้อหวยแบบใช้ QR Code ซื้อเองขูดเองได้เลยนะคะ แต่สำหรับลอตเตอรี่ขูดเนี่ยถูกกำหนดจากโรงงานแล้วว่าใบนั้นได้รางวัลหรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือเราสามารถลุ้นรางวัลด้วยตัวเองได้ทันทีโดยการขูดค่ะ ซึ่งเฟื่องก็โชคดีถูกลอตเตอรี่ด้วย
หวย QR code ค่ะ ที่จีนซื้อหวยด้วย QR code นี่คือเครื่องซื้อหวย
สามใบ
อ๋อ นี่3ใบ อุ้ย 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 อ๋อแล้วขูดตรงนี้ปะ
ถ้าเกิดชื่อตรงเนี้ยตรงกับตรงนี้ก็คือเราได้10หยวนแล้วถ้าตรงเนี้ยขึ้นว่าชนะหมดเราก็ได้อีก10หยวน
โห นี่เป็นหวยใบละ 10 หยวนเท่ากับ 50 บาท ซึ่งถ้าชื่อตรงนี้ตรงกับข้างบนก็รับรางวัล แต่นี่อันนี้ถ้าแบบแจ็คพอตนี้ได้ 10 หยวนได้แล้ว 10 หยวน คือมันจะมีโชค 3 ชั้นให้เราลุ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เราได้แถวนึง นี่ทุกคนเราแจ็คพอตแตก1อัน เราแจ็คพอตแตก1อัน นี่เราก็มีโชคอีก1ชั้นก็คือให้ขูดสีเขียวตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปสแกนบาร์โค้ดรับรางวัลอีกทีนึง นี่ได้ตังค์แล้ว 10 หยวนได้คืนทุนแต่สรุปก็คือขาดทุนอยู่ดีใช่ป่ะ นี่คือเราได้ตังค์แล้ว